พาเบิ่งน้ำค่ะ น้ำอยู่นาหลาย คุณยายก็ยายมาแต่กรุงเทพได้หลายมื้อแล้วค่ะ ยายก็สิลงมานานะเพราะว่าพี่สาวเพิ่นเฮ็ดน้ำหลายค่ะ ฝนตกทั้งคืนเลย สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องทุกคนนะคุณยายก็ห่างหายไปโดนค่ะ เพราะว่าคุณยายบ่ค่อยมีแรงนะคะเนาะ เออมื้อนี้ก็มานาค่ะ มาเบิ่งน้ำเบิ่งหยังโอ้หลายคักค่ะนากินบ้านคุณยาย มาเบิ่งหน่อไม้แต่ว่าพี่สาวเพิ่นไปเฮ็ด อ่ามื้อนี้ มื้อนี้เอ่อเดือนกันยาเนาะค่ะนะ วันที่สิบสองแม่นบ่ค่ะ <laughs> ยายตุ้มขออนุญาตกลับกล้องพาเบิ่ง ยายสิเบิ่งอั่นหน่อไม้เนาะค่ะนะเห็นบ่ ฮะ พี่สาวเพิ่นก็สิมาตัดไปเฮ็ดไอ้ ร่วมขึ้นก็มี ไปเฮ็ดไอ้หน่อไม้ถุงนะคะ อืม นี่นี่ถือว่าหน่อน้อยเพิ่นบ่เอา นาคุณยายเนาะค่ะนะ ยายบ่ได้เฮ็ด <coughs> ยายบ่ได้เฮ็ดนาปีนี้ค่ะเพราะยายบ่ค่อยแข็งแรง หาหน่อไม้หลายอยู่ บ่ค่ะ อืม อันนี้หน่อไม้สร้างไทยนะคะนะ มาเบิ่งไอ้ดอกเอื้อง เอื้องเพิ่นก็จะมีสีขาวสี สีชมพูด้วยค่ะ มีสีขาวเอื้องเอื้องป่านะคะ อันก่อนนั้นมันจะเป็นหน่อไม้หน่อไม้หวานเด้อ นี่หน่อไม้หวานหน่อไม้กรอบ ก็สิกินได้เลยเด้อค่ะ แต่คุณยายก็บ่ค่อยกิน โอ้มีอยู่ค่ะหน่อ นี่ค่ะมี หน่อไม้หวานค่ะนี่ หลายอยู่ค่ะ สงสัยพี่สาวบ่เห็นพู้นน่ะทางพู้นก็หลายค่ะ โอ้หลายอยู่ค่ะ โอ้ทางพู้นก็หลายอยู่ อืม นี่คือคือหอมคือใบเตยเด้อค่ะนี่ก่อนนี่หอมคือใบเตย บ่ให้ยายเห็น บ่ค่อยมีคนกินดอกค่ะ มีแต่ผู้เฒ่าแล้ว ยายก็มาได้สิบมื้อแล้วเราก็ได้ลงมาสวัสดีพี่สาว ยายไปธุระแล้วเฮ็ดธุระแล้วก็ โอ้นี่ก่อนนี่หลายเลย ยายสิหาโอกาสมาเอาอยู่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นแซ่บนะเพิ่นแซ่บ อันนี้หน่อไม้สังไพรเด้อค่ะเด้อ ไม้สังไพรนี่ก็สิ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุง พี่สาวเพิ่นเอาไปละ ยายก็สิหักเขาเลยได้บ่ <laughs> เสียงมันได้แซ่บ ฮ้อยเพิ่นเอาหลาย อืม คันลายตาก็ขออนุญาตเลยเด้อ คุณยาย สิเอาไปต้ม บ่ได้ถือมีดนะ เอื้อยหายซะเนาะ บ่ถือมีด <laughs> บ่คิดว่าสิมาเอาหน่อไม้ ยายว่าสิมาเบิ่งน้ำเบิ่งข้าวซื่อๆเห็นบ่คะ เออ นี่ก็น้ำท่วมสวนกล้วย เออ ยายสิไปต้ม บ่ได้ถือมีด ถือข่ายซะ ถือมีด อืม นี่ค่ะ นอน ยายบ่ได้ถือมีดนะ ยายตุ้มนะคะอยู่อำเภอสังฆมจังหวัดอุดรธานี ยายก็มาเบิ่งนาซื่อๆดอกแต่ยายมาเห็นหน่อไม้ก็เลยสิไปต้ม ไม่หลาย อึ๊บ เห็นปะ ขอใส่ ข้าวจักหน่อย ดูค่ะ หน้าคุณยายงามบ่ หน้าตีนบ้านเลย ยายก็เฮ็ดสิบเจ็ดไร่นะคะเฉพาะเฮ็ดนาเนาะ เนื้อที่ยายก็สิมียี่สิบกว่าไร่ก็สิเป็นสวน สวนหลังบ้านแล้วก็บ้านคุณยายพร้อมแล้วก็ บ้านพี่สาวพร้อม มีสาสองหน่วยค่ะสาใหญ่ แล้วก็มีคลองใหญ่คลองจั่งซี้นะอันนี้โรงสีนี่บ้าน พี่เขยเพิ่นมาเฝ้านาเฝ้าโรงสีนะบ้านใหญ่สิอยู่ข้างในนะคะนะ ไปติดตามยายก็สิรู้อยู่พู้นน่ะ สาหน่วยนั้นก็ของยายเดะไปได้บ่น้อ ยายอยากไปเบิ่งสายายบ่เห็นโดนแล้วนะ โอ้ขออนุญาตไล่ตายเด้อหวัดดีค่ะพี่น้องใครแวะมาก็ขอให้ร่ำรวยเด้อค่ะเด้อคุณยายพาเบิ่งนาเนาะน้ำฝนตกเบิดคืนค่ะเมื่อคืนนี่ ยายก็สิพอแล้วล่ะนี่ เนี่ย นะ ยายก็สิไปอั่นเบิ่งไอ้สาทางนั้นนะคะ นางามบ่ค่ะ งามเนาะ เมื่อคืนก็เพิ่นดำเอานะคะซุมที่เป็นนาหว่านคุณยายเห็นของเขาเจ้าแล้วบ่เป็นตาได้กินข้าวนะ แต่พี่สาวเพิ่นลงทุนหลายคุณยายบ่ได้ลงทุนนำเพิ่นจักปี ยายบ่ได้เฮ็ดนา นาคุณยายอยู่แต่ว่า ให้เอื้อยให้น้องเฮ็ด นะก็ไป สากับปลาหลาย <coughs> ถือถังไว้นำเพิ่น อันนี้พี่เขยเพิ่นเฝ้าสวนเฝ้านาเนาะ ก็ติดบ้านเห็นบ่ บ้าน งามหลายเมื่อคืนฝนตกฟ้าร้องนะคะบ้านเราแต่ เป็นตาย้านอยู่เลยค่ะ อันยายไป งานสีดำเนาะไปเห็นนาผู้อื่นแล้วนี่ บ่งามคือนายายเดะบ่เป็นตาได้กินข้าวนะตามทางใหญ่เนาะ เขาเจ้าหว่านแหมมันเป็นหินหิน ฟางแปลว่าหยังหิน <coughs> นี่คือกบขหกเด้อค่ะ เป็นไร่หลง นี่ของยายคือกัน ไร่หลงอันนี้เป็นข้าวดอ ข้าวดอคือข้าวอ่าข้าวหยังข้าวที่ว่ามันเป็นฮวงไวเนาะ <coughs> เป็นรวงเป็นฮวงไวนะ อ่ะ ได้โอกาสมาแล้วก็ เบิ่งเห็ดเบิ่งหาวนำแหล้ว ผักกะแยงก็บ่ค่อยมีเด้อค่ะอยู่นายาย แปลกนะ เอ้าไร่นี่คือห่างๆเนาะปูกิน ดูน้ำค่ะกขหกเด้อค่ะ ตอนตอนนี้เพิ่นพวมใหญ่ จักหน่อยเพิ่นก็ทึบแล้วค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นข้าวข้าวงันเนาะค่ะ อันนี้ข้าวดอข้าวดอก็สิ ก็สิงาม มีไผเบิ่งยายเนาะ <laughs> ยายพาไปเบิ่งเห็ดเด้อค่ะเบิ่งเห็ด อ่า อันนี้เพิ่นเพิ่นรื้อเทื่อนึงแล้วเด้อค่ะสาใหญ่นี่ยายมีสาใหญ่สองสา เอ่อกอไผ่ก็มีหน่อไม้หลายแต่คุณยายบ่ไปดอกยายต้องดูแลแรงเจ้าของพร้อมยายพาไปเบิ่งเห็ด สาธุโอ้โหบักไฮ มันก็ต้นไฮไหมอ่ะหมากไฮต้นดียามไหว้นาไหว้หยังก็สิมาไหว้นี่ล่ะไหว้โพนโอ้ลืมถือมีดเด้อบัดนี้ยายสิพาไปเบิ่งเห็ดอู้หน่อไม้ <laughs> โอ้ยหน่อไม้หน่อไม้ตุ้มเสือหน่อไม้บ่ได้ต้มนะหอมๆนะไม่บ่ได้เอาไปเฮ็ดหยังหลายป๊าดหน่อใหญ่แท้วันเพิ่นเอาโลดนะเอาโลดเนาะใหญ่ก็เอาเลยเอาแต่ยอดนี่ <laughs> จ้ะนี่ค่ะไปดูเนี่ยหน้ายายแต่อยู่ป่ะค่ะยายอยู่กรุงเทพยายก็คือฮอดนาอยู่เดะนี่เห็นป่ะอีกหน่อหนึ่งอืมบ่พกพร้าพกมีดบ่คิดว่าสิมาเอานะคะคิดว่าเอาแนวมาต้อนพี่สาวแล้วก็สิกลับมาหวัดดีเพิ่นเพราะว่ายายมาสิบมื้อแล้วก็สิบ่มีมารยาทส่ำใดก็คือบ่ได้มาหวัดดีเอื้อยเลยอยู่แต่เรือนน่ะอืมเห็นบ่ <laughs> เพิ่นยาวพู้นล่ะอ้ายายสิไปเบิ่งเห็ดนะคะอยู่โพนนี่ยามเพิ่นไหว้เพิ่นก็สิมาไหว้นาตีนบ้านเลยพี่น้องก็เฮ็ดนาก็แค่สิบเจ็ดไร่สิบเจ็ดไร่แต่ว่าอีกเหลือนั่นก็เป็นเรือนเป็นซานเนาะแต่กี้ยายไอ้กะยามขี้เก่าเคยมาเอาเห็ดอยู่นี่โอ้ยนี่ก็หลายอยู่หน่อไม้คุณยายเพาะแล้วเดี๋ยวของเพิ่นไปถิ้มพู้นน่ะหน่อไม้แหมเออธรรมชาติเด้อค่ะ